สวัสดีท่านผู้ฟัง podcast มติชนทีวีทุกท่านครับ อยู่กับผมรดิตบรรลือวงศ์ โดยในวันนี้ครับผมจะนำบทความจากศาสตราจารย์กิตติคุณดรสุรชาติบำรุงสุขมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังครับ กับความท้าทายในปีที่ แปดสิบ ของวันดีเดย์ ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การทหารที่สำคัญในเวทีโลก คงได้แก่การยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีในวันที่ หก มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หรือที่เรียกกันว่าวันดีเดย์ และคนไทยมักเรียกเหตุการณ์นี้ว่าวันเผด็จศึก อันอาจเป็นผลจากชื่อของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวที่เข้ามาฉายในประเทศไทย เหตุการณ์ที่นอร์มังดีเดินทางมาครบรอบ แปดสิบ ปีในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเวลาที่สถานการณ์โลกกำลังทวีความเข้มข้นอย่างมาก ฉะนั้นจึงน่าสนใจที่จะรอฟังสุนทรพจน์ของผู้นำรัฐมหาอำนาจในครั้งนี้ ความสำเร็จของการยกพลขึ้นสู่ชายหาดนอร์มังดีนั้น ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากความสำเร็จครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการถดถอยของกองทัพนาซีในสนามรบของยุโรป คนในยุคปัจจุบันอาจจะนึกไม่ออกถึงความยิ่งใหญ่ของปฏิบัติการทางทหารในวันนั้นเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว แต่อยากให้ท่านลองจินตนาการว่าพื้นที่แนวชายหาดของฝรั่งเศสที่เมืองนอร์มังดีนั้นมีทหารสัมพันธมิตรจากชาติต่างๆจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คนขึ้นสู่หัวหาดที่นี่และหน้าชายหาดดังกล่าวมีเรือรบในรูปแบบต่างๆประมาณ ห้าพัน ลำลอยอยู่ในพื้นที่อีกด้านที่เป็นส่วนต่อของชายหาดนั้นมีทหารพลร่มและกำลังพลส่งทางอากาศที่มากับเครื่องร่อนกำลังพาตัวเองลงสู่พื้นที่เป้าหมายอีกประมาณ สองหมื่นสามพัน นาย ปฏิบัติการส่งทางอากาศของทหารอังกฤษที่เกิดหลังเที่ยงคืนเศษของวันที่ หก มิถุนายนเป็นจุดเริ่มต้นและตามมาด้วยหน่วยพลร่มอเมริกันลงสู่พื้นดินในตอนดึกและในเช้าตรู่ของวันดังกล่าวกำลังหลักที่เดินทางมาจากอังกฤษแสนกว่านายก็เปิดปฏิบัติการยกพลขึ้นบกแม้จะมีการต่อต้านจากกองทัพนาซีแต่ก็ไม่สามารถยันการยกพลขึ้นบกในครั้งนี้ได้และในวันที่ เจ็ด มิถุนายนกองทัพสัมพันธมิตรก็สามารถควบคุมหัวหาดได้ทั้งหมดโอกาสที่กองทัพของฮิตเลอร์จะต้านทานจนกองทัพสัมพันธมิตรต้องถอยออกไปจากชายหาดนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วความสำเร็จเช่นนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดการรุกทางทหารโดยตรงต่อกองทัพนาซีในแนวรบด้านตะวันตกเพราะสำหรับทางด้านยุโรปตะวันออกนั้นกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตได้เปิดการรุกต่อกองทัพนาซีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และเห็นการถอยร่นของกองทัพนาซีในแนวรบด้านตะวันออกมาแล้วจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในสมรภูมิรัสเซียต่อเนื่องสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในสมรภูมิชายหาดที่ฝรั่งเศสล้วนเป็นสัญญาณแพ้ของกองทัพนาซี คงต้องยอมรับถึงความสำเร็จที่น่าประทับใจของวันดีเดย์และเหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และแน่นอนว่าการเป็นหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์โลกย่อมทำให้เกิดการผูกโยงเหตุการณ์นี้ด้วยการสร้างเป็นเรื่องเล่าเข้ากับการเมืองโลกถ้าเช่นนั้นแล้วเรื่องเล่าของวันดีเดย์จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโลกอย่างไรและยิ่งในปีที่ แปดสิบ ที่การแข่งขันระหว่างรัฐมหาอำนาจใหญ่มีความเข้มข้นอย่างมากและยุโรปกำลังเผชิญกับสงครามยูเครนนั้นการยกพลที่ชายหาดของนอร์มังดีจะมีส่วนในการประกอบสร้างเรื่องเล่าของยุคสมัยอย่างไร แต่เรื่องเล่าของชัยชนะที่นอร์มังดีที่เรามักได้ยินเสมอก็คือความร่วมมือและความมุ่งมั่นของฝ่ายสัมพันธมิตรในการเอาชนะระบอบเผด็จการนาซีและมีความหมายเป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยต่อฝ่ายเผด็จการเรื่องนี้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการร่วมมือของพันธมิตรตะวันตกที่จะมีนัยโดยตรงต่ออนาคตของการต่อสู้กับโซเวียตทั้งในบริบทของการเมืองยุโรปและการเมืองโลกในยุคหลังสงคราม เนื่องจากการรำลึกถึงการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีในแต่ละปีนั้นมีการเมืองโลกที่เป็นการแข่งขันระหว่างรัฐมหาอำนาจใหญ่เป็นภาพจริงที่ทับซ้อนอยู่กับการฉลองชัยของเหตุการณ์นี้ดังจะเห็นได้ว่าผู้นำของโลกตะวันตกในแต่ละปีมักจะกล่าวเน้นย้ำถึงการต่อสู้เพื่อเสรีภาพหรืออีกนัยหนึ่งการรำลึกวันดีเดย์ถูกใช้เป็นเครื่องมือของการเน้นย้ำถึงคุณค่าในเรื่องของเสรีภาพประชาธิปไตยและยังตามมาด้วยการเน้นถึงเอกภาพของฝ่ายสัมพันธมิตรในการเอาชนะนาซีอันมีนัยถึงเอกภาพในการต่อสู้กับสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น อย่างไรก็ตามคำกล่าวเพื่อรำลึกถึงวันดีเดย์ของผู้นำสหรัฐมักถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่อบ่งชี้ถึงทิศทางในสองส่วนหลักคือ หนึ่ง การแข่งขันระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตและ สอง ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับชาติพันธมิตรในยุโรปโดยเฉพาะบทบาทของสหรัฐกับนาโตตัวอย่างที่ชัดเจนคือสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีเรแกนที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสุนทรพจน์ที่ดีที่สุดของวันดีเดย์ได้กล่าวโยงจากการต่อสู้กับนาซีเพื่อชี้ให้เห็นถึงภัยคุกคามของโซเวียตที่เกิดขึ้นกับยุโรปและยืนยันถึงพันธกรณีในการป้องกันยุโรปของสหรัฐด้วยวลีที่ชัดเจนในทางความมั่นคงว่าเราอยู่กับพวกท่านในวันนั้นและเราอยู่กับพวกท่านในวันนี้ผู้นำสหรัฐในยุคสงครามเย็นยืนยันชัดเจนในการเป็นพันธมิตรกับยุโรปในการต่อสู้กับโซเวียต ความท้าทายในปีที่ แปดสิบ ของวันดีเดย์มีหลายประการไม่ว่าจะเป็นปัญหาสงครามยูเครนอันส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและยุโรปกับรัสเซียมีรอยร้าวมากขึ้นไม่ต่างจากยุคสงครามเย็นขณะเดียวกันผู้นำรัสเซียก็ประกอบสร้างเรื่องเล่าของชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อใช้ทำสงครามกับยูเครนแต่ความท้าทายเฉพาะหน้าต้องจับตาดูสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีไบเดนว่าจะนำเสนอทิศทางสองประการอย่างไรและท้าทายตอนปลายปีว่าใครจะชนะเลือกตั้งอเมริกันถ้าทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีแล้วสหรัฐจะนำเสนออะไรในปีที่ แปดสิบเอ็ด ของวันดีเดย์เขาจะยอมรับพันธกรณีในการสู้กับภัยคุกคามของรัสเซียหรือไม่
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ